เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพารา ติดตามนางสีดาในดงป่าทรมาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่าย สวัสดีพี่น้องผู้สุขคนที่กำลังรับชมตุ๊บตั๊บไก่ทอง Official อยู่นะคะ วันนี้นะคะมาไลฟ์สดของหยองศิลป์นะคะ ที่จริงอันเพิ่นเฮ็ดมาหลาย EP แล้วล่ะพี่น้องเป็น EP ที่3แล้วหัวจะได้มากับพี่น้องค่ะ เพราะว่าไลฟ์นี้เป็นไลฟ์เปิดตัวศิลปินใหม่ค่ะก็เลยได้มา จะพาไปชมบรรยากาศนะคะ ทุกคนค่ะอุ๊ยตื่นเต้นแหละค่ะพี่น้องเพราะว่าศิลปินหลายคนยังบ่ทันได้เห็นหน้ากันโดนแล้วบ่ได้เห็นหน้ากันโดนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งแต่หมอลำเริ่มเรียนได้เริ่มเดินสายได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนก็ต่างอันแยกย้ายเนาะพี่น้องมื้อนี้ได้มาพ้อกันพี่น้อง เป็นปรากฏการณ์ที่ประทับใจมากนะคะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะคะ
คือว่ากดหยุดนี่ได้ซัมบบูบางหัน
ได้อุ้ย
อย่างนี้ อันนี้ถ่ายวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดนี่
อันถ่าย YouTube
เอาบ่
ไอ้ต้าฟอร์ดระเบียบวาทศิลป์ใช่ไหม
หน้าสด
เต็มตัวเป็นทางการวันนี้
อยากอายหน้าสดดี
บอ
มีลิขสิทธิ์บ่สู
มี
นี่อีหลีติลงมาเมียเขามีลิขสิทธิ์อยู่ติ
มี
ดี
เออไอ้ต้าฟอร์ดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ สวัสดีค่ะ นี่ โอ้ยเฮ็ดดีให้ สุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะ ปาไม่ได้ยูทูบเบอร์
ช่องเจน้ำรถตู้ซิ่งเด้อค่ะช่องเจน้ำรถตู้ซิ่ง
ว่าน่าเราพูดใจพอแล้ว
ว่าน่าว่าลองเพลงมือโอเคบ่ได้บ่ได้ยังได้ยัง
ต่อไปก็จะเป็นสคริปต์
อุ้ยตื่นเต้นครับหัวจะเห็นพ่อหน้าสด
ศิลปินเราอาจารย์ครับสิสอบ
ๆอันนี้ช่องใดเนี่ย
พิธีกรปากหวาน
ไปอยู่น้องแม่ไทยเบื้องหลังเลยเด้อ
หยองบอกว่าตุ๊บตับไก่ทอดไม่ใช่ตุ๊บไก่ทอด
ไก่ทอง คนละเอินไก่ทอดเบิดมาเลย
ตุ๊บตับเอินไก่ทอดเอ้ยบ่แมนเต้าหยองเอินไก่ทอด
เออตาหยองละภาพพ่ออื่น
เชลีปิยพร
ตับกบทอด
อันนี้อะไรลูก
แม่เอาน้ำ
แม่ลูกนะคะ
บ่เหลียว
เป็นยัง
อยากกูเสียงจาง
ขนาดยี่ห้อนี้มันเสียงจางติ
อันยี่ห้อนี้เสียงจางค่ะ
ต้องกินยี่ห้อใดนี่
ยี่ห้อเอื้อนผล
ของอัธนากร
ดีอ่ะโอ้เสียงอ่อนยี่ห้ออะไรอันอะไรเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีเลยไหลตายไปเลย
พวกกันเจออะไรตายไปเลย
เพราะว่า
กินสองขีดจวงคงเด็ดได้เลยคนเดียว
เห็นไหมนี่เห็นไหม
เออ
เพราะว่าคนจอยลง
เออ
ที่ แม่นบ่ จ่อยลงอีหลีบ่
เอาไปอีน้ำลอง น้ำลูกบ่กินตินี่
พุ่นมีฮอดหน้าพุ่นได้แม่ต้าวหยองต้าว
พี่น้อง บ่ไกล
ที่กินน้ำดื่มวีรพงษ์
โอ้
แล้วเสียงใหญ่
แม่ปลาแดกตอนนั้น
น้ำดื่ม ปลาแดก น้ำดื่มมันก็มี
โอ้
ไปนี่ ลืมหอดวงพลอยเจ้าของเนาะ
เอาแต่ตอนเขาอยู่แล้วประเทศน้ำดื่มเนาะ
เทด้วยล่ะ เทด้วยล่ะ
เทดูลำลำโรยโรยดู
กินน้ำหยอง
เราเสียงอีกามันบินว่อน
น้ำมาได้ก่อน อัน กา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 
เขาจะบ่ปล่อย เขาจะบ่ปล่อยมอนิเตอร์ แม่นบ่ได้ยินเสียง
เนาะ เสียงไว้แห้งเบิด เมียชีก็เฮ็ดหน้ากดดันให้
ธรรมดา
อยากไล่บ่
แม่นแล้วเนาะ นั่นก็ลองเต้นนางเอกมาน้ำชำรักตั้งแต่พ่อสอน
เออ กับรัก กับรักหลายเนาะ อุ้ย คนดังตัวนี้ คนดังตัวนี้ นี่ออกเต็มติ๊กต็อกอยู่
ไอ้ย ตัวแทนหมู่บ้าน
อุ้ย ตัวแทนเขาบ่เคยได้โทรทัศน์
โอ้ย ตายแล้ว
ตัวแทนมันคือชาไก่แท้
อ๋อ เดี๋ยวไว้ผมยังยอมกันรอบหน้า
แม่เต้า ลิขสิทธิ์บ่เนี่ย แม่ลิขสิทธิ์บ่ ลิขสิทธิ์บ่เพลงเนี่ย สวัสดีครับแม่เนี่ย น่ารักจังเลย EP ที่เท่าไหร่แล้ว ฝากผู้สนับสนุน คนสนับสนุนหลายบ่ EP เนี่ย ได้จักบัตรแล้ว
ได้ห้าบัตรแล้วครับ
บ่แม่นดอก
มีคนเบิ่งอยู่ห้าคนนี่แหละ
คือว่าอันประกาศขายบัตรมื้อแรกคนซื้อเป็นพันพุ้น
โอ้ย 500 นึง
ออนซอนเนาะพี่น้อง ตาฮักเนาะ
คนเดิม ป่านนี้เจ้าคงลืม เวลาผ่านไป มันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนั่ง นั่งโต๊ะสบตา เดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้งโรยรา สะแบงคงรู้ อ้ายเศร้าส่ำใด
พี่น้องอย่างนี้
รวมดารานะคะ
เอา เอาเปล่า เจ้าปากคอได้สำหรับห้าเนี่ยก็เลย
คือช่วงพักตลกมันบ่มีเสี่ยวในหมอลำชำรักแล้ว ไอ้สิออกไปรับแล้วคือเก่า